หลังเจาะรูไล่เบาแบบนี้ ฝาข้างเจาะรูไล่เบา แป้นกดโครเมียมสีเงินมียางกันลื่น ปรับคอน two-tone ด้านข้างบอกรอบ เอช จี ปิด knob สีเงินสวยงาม แขนสีทอง two-tone Star Deck สีเงินสวยงาม line guide สีทองสวยงาม spool ตื้น เอ็ม จี แอล หน้าแคบเล็กๆ ปรับหน่วงแม่เหล็กมีแค่ max กับ min มีคลิกเสียงปลาลากแบบนี้ สวัสดีครับผมพบกับน้ำมอนอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็มีของเล่นใหม่มาอีกแล้วนะคุณ วันนี้เป็นเจ้านี่นะฮะ SHIMANO CALCUTTA BFS นะครับ ปี สองพันยี่สิบสาม ตัวนี้เนี่ยเปิดตัวมาพอสมควรแล้วล่ะนะเพิ่งมีโอกาสได้มารีวิวให้ชมนะครับสำหรับเจ้า CALCUTTA BFS ตัวนี้นะครับ เป็นรอกทรงกลมออกแนวคลาสสิกนะครับ เป็นตัวล่าสุดแล้วก็เป็นตัวที่ออกแบบมาสำหรับงานสายเหยื่อเบาโดยเฉพาะนะครับ เหยื่อหนักก็รอไปก่อนนะครับ เพราะว่าจุสายได้ไม่เยอะนะฮะสำหรับตัวนี้ได้มาก็จะเป็นรอบ เอช จี ก็เป็นรอบ เจ็ดจุดแปด นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูข้างในกล่องกันเลยนะครับสำหรับกล่องก็จะออกแบบเป็นกล่องสีเทานะครับ กล่องสีเทาสำหรับตัวนี้ก็เป็นรอบซ้ายนะครับสำหรับข้างกล่องเนี่ยจะไม่บอกสเปคอะไรมาเลยนะฮะนี่ไม่ไม่มีสเปคไม่เขียนบอกรอบหรือกำลังเบรกนะครับนี่นะ ก็ให้มาล้วนๆอย่างนี้เลยมีแต่กล่องล้วนๆนะครับอ่ะเดี๋ยวมาเปิดดูข้างในนะครับ ข้างในก็นี่นะครับ ก็จะมีฝากล่องในนะครับ แล้วก็ ข้างในก็จะหลังจากฝากล่องในก็เป็นนี่คู่มือไดอะแกรมนะครับ คู่มือ diagram diagram คือใบนี้นะครับใบไดอะแกรมคือใบนี้นะ ส่วนนี้ก็จะเป็นคู่มือนะครับ แล้วต่อมาก็จะเป็นตัวรอกนะครับ รุ่นนี้เนี่ย จะให้ซองมานะครับซองผ้าสวยๆมาอย่างนี้เลยนะครับ กริบๆนะนี่นะซองเป็นตะข่ายอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็มีตัวรอกนะครับ นี่นะครับ นี่นะ มีตัวรอกมานะครับ เดี๋ยวเราไปดูสเปค ชัดๆกันเลยนะครับ มาดูที่ตัวรอกนะครับ ดูใกล้ๆนะ ตัวนี้ข้างหลังจะเจาะไล่เบามานะครับ มีสองแถวนะแถวบนรูเล็กแล้วก็แถวล่างรูใหญ่นะครับ แป้นกดนะครับ แป้นกดก็จะมียางกันลื่นนะครับ แล้วแป้นกดก็จะเป็นโครเมียมประมาณนี้นะ สีโครเมียมนะครับ มาดูด้านข้างนะครับ ด้านข้างก็ สำหรับด้านข้างนะครับ ด้านข้างตรงนี้นะครับ จะเจาะรูไล่เบามานะฮะ ก็สำหรับปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยเจาะมาแถวเดียวนะ ถ้าเป็นตัว สองพันสิบเจ็ด เนี่ย จะเจาะมาสองแถวมีอีกแถวหนึ่งตรงนี้นะครับ แล้วก็มีคำว่า CALCUTTA Conquest นะครับนี่ บอกถึงรุ่นคลาสสิกนะครับเป็นรุ่น Calcutta นะ Conquest นะ นี่ ส่วนปุ่มปรับแม่เหล็กนะครับตรงนี้เนี่ย จะไม่มีระดับบอกนะครับนี่นะ ใครใครเห็นระดับบอกผมด้วยนะ ไม่มีระดับบอกนะครับมีแค่คำว่า max กับ min อย่างเดียวนะ max กับ min นะครับแค่นี้นะครับแล้วก็หมุนกากะเอานะ แค่นี้เองนะครับ มาดูที่กระจังหน้านะครับ กระจังหน้าเนี่ย ตัวขาไกด์เนี่ยนะครับ จะเป็นสีโครเมียมนะครับแล้วก็ลายไกด์จะเป็นสีทองอย่างนี้เลยนะครับนี่วิงวิงนะฮะ นี่ก็จะชูขึ้นมาอย่างนี้นะครับไกด์ของเขาเนี่ยฝั่งหน้าเนี่ยจะไล่แคบลงนะฝั่งด้านนี้เนี่ย จะรูใหญ่นะครับนี่รูใหญ่นะฝั่งทางนี้นะฝั่งสายเข้านะ ไม่ใช่ที่ฝั่งฝั่งสายที่ spool เนี่ยนะเวลาปล่อยสายออกเนี่ยของเราตรงนี้จะรูใหญ่ขึ้นนะ นี่ก็เรียกว่าไล่ระดับนะครับเพื่อการปล่อยสายที่ไวขึ้นนะครับ นะครับ นี่ ไล่ให้เล็กลงนะฝั่งนี้ก็บานกว้างนะฝั่งนี้ก็จะเล็กลงนะครับก็เป็นเทคนิคของ SHIMANO เขานะครับ ในการช่วยให้ตัวปล่อยสายได้เร็วขึ้นนะครับ ฝั่ง body ฝั่งห้องเกียร์นะครับฝั่งห้องเกียร์เนี่ยก็ เหมือนว่า ยังเป็นรอย กัด เป็นรอยเครื่องกัดกัดขึ้นมานะก็จะเป็น เหมือนเส้นๆนะครับคงความคลาสสิกเหมือนโลหะที่ใช้บิลลิ่งกัดขึ้นมานะครับนี่นะ นี่ ก็จะเป็นเส้นๆหน่อยหนึ่งออกแนวคลาสสิกนะครับ ด้านข้างตรงนี้ก็จะบอกว่าเป็นรอบอะไรนะครับ บี เอฟ เอช เอช จี นะเป็นรอบนี้รอบ เจ็ดจุดแปด นะครับ สำหรับน็อตก็จะใช้เป็นแบบนี้นะครับนี่นะ ตรงนี้ก็เจาะรูระบายน้ำนะกรณีน้ำเข้านะครับมาดูที่แขนนะครับ แขนเนี่ยจะเป็นสี two-tone นะตรงข้างในนี้จะเป็นสีทองนะข้างนอกก็จะเป็นสีเทาประมาณนี้นะครับ ปิดเบรกมีเสียงนะครับ เบรกมีเสียง ปรับคอนมีเสียงนะครับ ตัวนี้มีคลิกเสียงปลาลากมาด้วยนะครับนี่นะ นี่นะครับ เรียกว่าใส่กันมาครบๆเลยนะครับเรียกว่าพร้อมใช้นะครับสำหรับ spool ของเขานะครับสำหรับรุ่นนี้เนี่ยใส่ spool มาหน้าแคบลงนะครับหน้าของ spool ก็จะแคบลงนะเมื่อเทียบกับปี สองพันสิบเจ็ด นะเดี๋ยววันหลังจะเอา สองพันสิบเจ็ด มา วี เอส กันให้ชมนะครับ spool เป็น spool ตื้นนะครับนี่นะตื้นๆนะครับนี่นะแค่นี้เองนะแต่ก็เพียงพอกับการใช้งานนะครับสาย พี อี หนึ่ง ก็ได้ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ เมตรชิวๆอยู่แล้วนะครับ สำหรับใครที่อยากจะเอาไปตกช่อนนะครับผิดคิวชะโดบ้างนะอยากจะใช้ พี อี หนึ่ง หรือว่าลุยป่าบ้างอะไรประมาณนี้นะ สำหรับ SHIMANO Conquest BFS ปี สองพันยี่สิบสาม นี่นะครับ จะทำมา สอง รอบ มีรอบ เจ็ดจุดแปด กับรอบ แปดจุดเก้า นะครับ ซึ่ง สอง รอบเนี่ยเก็บสายได้ต่างกันนิดนึงนะครับ ก็คือถ้า เจ็ดจุดแปด เนี่ยเก็บสายได้แค่ เจ็ดสิบเอ็ด เซนต่อ หนึ่ง รอบนะครับ ส่วน แปดจุดเก้า เนี่ยเก็บสายได้ แปดสิบเอ็ด เซนนะครับ ถึงแม้จะดูรอบเร็วนะฮะ แต่ว่าก็เก็บสายได้น้อยนิดนะครับ แค่ แปดสิบเอ็ด เซนนะฮะ เพราะว่า spool มันลูกเล็กนะ spool มันลูกเล็กมันเก็บสายได้น้อยนะ ถึงแม้จะดูรอบจัดนะครับนะ มาดูที่น้ำหนักตัว น้ำหนักตัวของตัวนี้นะครับ น้ำหนักตัวอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า กรัมเป๊ะๆนะครับ ไม่ขาดไม่เกินนะครับ แขนนะครับ knob นะครับ knob ก็เหมือนกันรุ่นปี สองพัน สิบเจ็ด นะครับ นี่นะฮะ มีก็รายละเอียดที่ตัว body เล็กๆน้อยๆนะครับ แล้วก็ไซส์ของ spool นี่ก็ต่างจากปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ระบบหน่วงนะครับ ระบบหน่วงตัวนี้เป็นระบบหน่วงแม่เหล็กนะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูนะ นี่นะครับ ยกออกมาเลยนะ ยกทั้งชุดเลยนะครับ กดแล้วก็ยกออกมาทั้งชุดนะ ฝั่งห้องเกียร์นะครับ ห้องเกียร์ก็จะประมาณนี้นะ มีบ่ารองรับลูกปืนก็แสดงว่าตัวนี้มีลูกปืนที่ spool นะครับ มีบ่ายาวๆยื่นออกมารองรับลูกปืนนะฮะฝั่ง spool นะครับนี่แม่เหล็ก มาดูแม่เหล็กกันนะครับ แม่เหล็กก็มีทั้งหมด แปด เม็ดนะครับ แปด เม็ดนะ ฝั่งนี้สี่ ฝั่งนี้สี่นะครับ นี่นะครับ ก็เป็นแม่เหล็กก็จะเรียง ระดับกันไปนะครับ ไม่ควรแกะออกมานะฮะ ถ้าท่าน ไม่ได้ mark ไว้ก็อาจจะผิดพลาดเรียงผิดก็หน่วงไม่ทำงานนะครับ มาดูที่น้ำหนักของ spool นะครับ นี่ชั่งเลยนะฮะ spool หนักอยู่แค่ หก กรัมนะครับ ว้าวมากนะ เรียกว่าว้าวมากนะครับ ก็เบามากๆนะครับ พอกันกับ spool แต่งนะฮะ สำหรับใครที่จะหาของเล่นนะครับ หา spool มาแต่งเพิ่มเนี่ย spool แต่งควรจะเบากว่า หก กรัมนะครับ ถ้า spool แต่งไม่เบากว่า หก กรัมเนี่ย อาจจะไม่โอเคนะ ใช้ spool เดิมจะดีกว่านะ หรือ spool เบากว่าแค่ ห้า กรัม หรือว่า สี่ กรัมนี่ก็ แต่ต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มอีกหลายพันนี่มันก็ดูแล้วมันอาจจะไม่คุ้มเท่าไหร่นะครับสำหรับการที่จะเอามาแต่งเพิ่มนะ นี่นะครับ อ่ะขออนุญาตประกอบกับนะฮะ เดี๋ยวเรามาสรุปกันนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ก็สำหรับของใหม่ก็ค่าตัวอยู่ประมาณ สิบห้าเค นะครับ บวกลบนิดหน่อยนะครับ สำหรับของใหม่ป้ายแดงนะครับ ของมือสองก็ลดหลั่นกันลงมานะฮะ กำลังเบรกของเขาเนี่ยนะครับอยู่ที่ สามจุดห้า กิโลนะครับ เหมาะสำหรับงานเล็กถึงกลางนะครับ ไม่เน้นไปที่งานหนักแล้วครับ แล้วก็ spool ของเขาเนี่ยเป็น spool ไซส์เล็กๆนะครับ ไซส์ตื้นๆนะ ออกแบบมาสำหรับงานเหยื่อเบาโดยเฉพาะนะครับ รองรับเหยื่อตั้งแต่ หนึ่ง กรัมขึ้นไปนะครับ แต่ว่า หนึ่ง กรัมอาจจะมีหงุดหงิดบ้างนะครับ ถ้าคันไม่ support นะ ก็ควรจะใช้กับคันที่ support หนึ่ง กรัมนะครับสำหรับน้ำหนักตัวนะครับ น้ำหนักตัวก็ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า กรัมก็จัดว่าไม่ได้หนักมากนะฮะ ไม่ได้หนักมากแล้วก็ไม่ได้เบานะครับ ถ้าจะเล่นเบาจริงๆก็ต้องไป อเดบารัน บี เอฟ เอส นะครับ อเดบารัน ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ก็สามารถ เล่นได้ คืออเดบารันเนี่ยก็ใช้ spool ตัวเดียวกัน ไม่เหล็กเหมือนกันนะครับ ก็แต่ว่าได้น้ำหนักตัวที่เบากว่านะครับ ก็สามารถไปเล่นอเดบารันได้ แต่ถ้าใครที่ชอบความคลาสสิกนะ ชอบรอกทรงกลมนะครับ รอกทรงนี้นะฮะ นี่นะครับ ก็หามาเล่นได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเทียบให้ดูนะครับว่า Calcutta ตัวใหม่กับ Calcutta ตัวเก่าเนี่ย ตัวนี้ก็ปี หนึ่งเก้า ประมาณ เก้าหก นะ ประมาณนี้แหละ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ไซส์ก็อยู่ที่ ตัวนี้ก็เป็นเบอร์ หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับ หมุนซ้ายนะ อ่า นี่ จะให้ดูนะครับ นี่นะครับ สำหรับ spool spool ของตัว สองพันยี่สิบสาม เนี่ย เล็กกว่าชัดเจนนะ body ก็เล็กกว่า น้ำหนักก็เบากว่าชัดเจนนะครับ อ่ะ ถ้ารวมห้องเกียร์เนี่ย สองตัวเนี่ยมีความ ความยาวที่เท่ากันนะครับ ถ้ารวมห้องเกียร์นะ แต่ว่า ของปี สองพันยี่สิบสาม จะมีเว้า เว้าเข้ามานะครับ นี่นะ นี่จะมีการเว้าเข้ามา ทำให้ตัว นี้ดูอวบไปเลยนะครับ นี่นะ ก็จัดว่าเป็น body ที่ไม่ใหญ่มากนะ กำลังสวยนะ แล้วก็ไม่เล็กนะครับ ไม่เล็กนะ แต่ว่าข้อดีก็คือได้รอก ที่รองรับงานเหยื่อเบาแล้วก็งาน เล็กไปถึงกลางนะครับ ตีเหยื่อ หนึ่งกรัมขึ้นไปนะครับ สำหรับหน่วงแม่เหล็กตัวนี้นะครับ ก็มั่นใจได้นะครับ เวลาตีไปเนี่ย เวลาเหยื่อหยุดบนฟ้าแล้วเนี่ย เหยื่อไม่พุ่งต่อ spool ก็รู้ทันทีนะครับว่าเหยื่อหยุดนะ ระบบหน่วงเหมือนจะฉลาดมากนะครับ ถึงแม้จะเป็นแม่เหล็กนะฮะ ไม่ได้ใส่ ดี ซี มานะครับ ก็เหมือนรู้เลยว่าเหยื่อไม่พุ่งต่อไปนะครับ ก็สามารถเบรก spool ได้ เบรกเองนะครับ เบรกเองก็ทำให้สายไม่อ้วกไม่ตีกลับนะครับ ก็ใช้งานก็เรียกว่าใช้งานสนุกขึ้นนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะ ถ้าจะถามว่าต่างจาก สองพันสิบเจ็ด ไหมก็เรียกว่าพอสมควรนะครับ เรียกว่าตัวที่นี้ก็ฉลาดนะครับ ทำได้ดีขึ้นนะ ระบบหน่วงนะครับ พอกันกับ อเดบารัน ก็คือชุดเดียวกันกับ อเดบารัน สองพันยี่สิบสอง นะครับสำหรับ SHIMANO BFS ปี สองพันยี่สิบสาม ตัวนี้นะครับสำหรับใครที่งบถึงก็จัดได้เลยนะครับ ก็ เรียกว่าไม่ผิดหวังนะครับ ทั้งความคลาสสิกและความลื่นนะครับ ส่วนลูกปืนตัวนี้นะครับ ผมยังไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่ารองรับน้ำเค็มหรือเปล่านะครับ ไม่ยังไม่มีข้อมูลนะฮะใครที่ทราบข้อมูลก็แจ้งมาในคอมเมนต์ได้นะครับ ไม่รู้ว่าเป็น เอช อาร์ บี บี หรือเปล่านะฮะ สามารถลุยน้ำเค็มได้ไหม ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ก็อย่าเพิ่งเอาไปลงกันนะฮะ สำหรับใครนะครับที่กำลังมองหารอกมือสองนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ เพจรอกตกปลามือสองงามๆนะครับ นี่ก็มีรอกมือสองใหม่ๆ อัปเดตให้ทุกวันนะครับ สนใจตัวไหนก็ไปจับจองกันได้นะครับ นี่นะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็คงต้องลาไปก่อนนะครับสำหรับรอบหน้าจะมีรอกตัวไหนมาให้ชมอีกนะครับ หรือว่าอยากให้เอารอกตัวไหนมา วี เอส กันให้ชมเนี่ย ก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะครับ สำหรับวันนี้ก็คงต้องลาไปก่อนนะฮะพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ